อะไรของคุณเนี่ยฮะ ทำอะไร
คุณผมขอโทษนะครับคือผมควบคุมตัวเองไม่ได้อะคุณเป็นอะไรไหมผมขอโทษ
อะไรนะ
ขอโทษครับผมขอโทษจริงๆผมขอโทษ
ไอ้บ้าไอ้บ้าโรคจิต อะไรวะ ทำไมต้องมาเจออะไรสวยๆเฮ้ย โรคจิตแน่เลยอะ
แกฉันเบื่อแล้วอะ
อ๋อ
มันนานแล้วอะ
เมื่อไหร่จะมีภารกิจใหม่
หุยภารกิจมาแล้วบอสมีงานใหญ่ให้เราทำ
เฮ้ยแกรีบรับเลย
ฮัลโหลค่ะบอส
ลิงก์ จี พี เอส ที่ผมส่งไป ตามเงินจากเขาด้วยล่ะ อย่าพลาดเด็ดขาดได้ยินไหม
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ